คุณลองจินตนาการดูสิครับ หากประเทศหนึ่งเลือกที่จะตัดขาดจากโลกภายนอกเกือบ สองร้อยยี่สิบ ปีเต็มไม่ยอมค้าขายกับใครไม่เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆและไม่ให้ประชาชนเดินทางออกไปต่างประเทศ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศนั้นคืออะไร นี่คือเรื่องราวของญี่ปุ่นในยุคปิดประเทศหรือที่เรียกว่า ซะโกกุ ซูโอกุโอ ช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นปิดประตูใส่โลกตะวันตก และกำหนดชะตาประเทศด้วยนโยบายที่เข้มงวดที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ จุดเริ่มต้นขององค์การปิดประเทศ กลางศตวรรษที่ สิบหก ท่ามกลางความวุ่นวายจากสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานาน ญี่ปุ่นได้พบกับสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเรือพ่อค้าชาวโปรตุเกสล่องเข้ามายังเกาะคิวชูในปี คอควายสอสาลา หนึ่งห้าสี่สาม พร้อมอาวุธปืนไฟซึ่งจะเปลี่ยนวิถีการทำสงครามของซามูไรไปตลอดกาล ไม่เพียงเท่านั้นต่อมาในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มิชชันนารีจากตะวันตกก็มาถึงนำคริสตศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในหมู่ชาวญี่ปุ่น หลายตระกูลไดเมียวโดยเฉพาะในเกาะคิวชูยอมรับศาสนาใหม่และใช้ความสัมพันธ์กับชาวยุโรปเพื่อเปิดเส้นทางการค้า รับทั้งผ้าไหมเครื่องเทศและสินค้าจากแดนไกล ในช่วงเวลาเดียวกันญี่ปุ่นยังอยู่ในยุคแห่งความแตกแยก การปรากฏตัวของตะวันตกจึงเป็นทั้งโอกาสและภัยคุกคาม ไดเมียวบางตระกูลใช้ปืนไฟและเรือยุโรปเพื่อเสริมแสนยานุภาพของตน ขณะที่ศาสนาคริสต์ก็กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว มีชาวบ้านและซามูไรจำนวนไม่น้อยที่หันไปนับถือศาสนาใหม่นี้ แต่เมื่อญี่ปุ่นรวมชาติได้ภายใต้โชกุนโทกุงาวะ อิเอยาสุในต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด รัฐบาลกลางกลับมองต่างออกไปพวกเขาเห็นว่าศาสนาและการค้ากับตะวันตกไม่เพียงนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่ยังอาจบ่อนทำลายเสถียรภาพของบ้านเมือง และกลายเป็นช่องทางให้อำนาจจากภายนอกเข้ามาครอบงำ ความหวาดระแวงนี้ทวีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้คนบางส่วนยังยึดมั่นในคริสตศาสนา แม้รัฐบาลพยายามสั่งห้ามแล้วก็ตาม จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนประเทศ คือการกบฏชิมาบาระในปีคอควายสอสาลา หนึ่งหกสามเจ็ด ชาวนาและซามูไรผู้ทุกข์ยากจากการเก็บภาษีหนัก รวมทั้งผู้ที่นับถือคริสต์จำนวนมาก พากันลุกฮือขึ้นต่อต้านรัฐบาลกว่าหมื่นชีวิต แม้ท้ายที่สุดการกบฏถูกปราบปรามลงอย่างรุนแรง แต่เหตุการณ์นี้ได้สร้างรอยแผลลึก และทำให้โชกุนเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าอิทธิพลจากตะวันตกคือภัยคุกคามที่ต้องกำจัด ปีคอควายสอสาลา หนึ่งหกสามเก้า จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญญี่ปุ่นตัดสินใจปิดประเทศภายใต้นโยบายที่เรียกว่า ซะโกกุ ประตูสู่โลกภายนอกถูกปิดลงชาวยุโรปเกือบทั้งหมดถูกขับไล่ ยกเว้นเพียงพ่อค้าดัชและพ่อค้าจีนที่ได้รับอนุญาตให้ค้าขายอย่างจำกัดที่เกาะเดจิมะ เมืองนางาซากิขณะเดียวกันชาวญี่ปุ่นก็ถูกห้ามไม่ให้ออกนอกประเทศ และหากใครที่จากไปแล้วพวกเขาจะไม่มีวันได้กลับมาอีก การปิดประเทศนี้ไม่ใช่การตัดขาดโดยสิ้นเชิง แต่คือการควบคุมอย่างเข้มงวดรัฐบาลโทกุงาวะเลือกที่จะปิดประตูเพื่อปกป้องความมั่นคงของชาติ และรักษาระเบียบที่เพิ่งสร้างขึ้นหลังสงครามยาวนาน ผลลัพธ์คือญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ไม่เหมือนใครในโลก ประตูที่ปิดอยู่นั้นจะคงอยู่ต่อไปอีกกว่า สองร้อย ปีเต็ม สังคมและการเมืองภายใต้เงาของซะโกะกุ เมื่อประตูของประเทศถูกปิดญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคแห่งความสงบที่ยาวนานที่สุดในยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ ช่วงเวลานี้ถูกเรียกว่าเอโดะจิไดหรือ ยุคเอโดะ ตามชื่อเมืองหลวงของรัฐบาลโชกุน โครงสร้างทางการเมืองที่โทกุงาวะวางไว้เป็นระเบียบที่ซับซ้อน แต่มีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวคือการรักษาอำนาจของโชกุนและป้องกันไม่ให้เกิดสงครามกลางเมืองอีก ที่ยอดพีระมิดคือโชกุนผู้ถืออำนาจสูงสุดทั้งการเมืองและการทหาร ใต้ลงมาคือเหล่าไดเมียวหรือเจ้านายท้องถิ่นซึ่งยังคงครอบครองดินแดนของตน แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวด รัฐบาลใช้ระบบที่เรียกว่า ซังกินโคไต หรือการผลัดเวรเข้ามาประจำการที่เมืองเอโดะ ทุกปีไดเมียวต้องเดินทางพร้อมขบวนใหญ่เข้ามาพำนักในเมืองหลวงครึ่งหนึ่งของเวลา ส่วนครอบครัวถูกบังคับให้อยู่ในเอโดะตลอดเวลา ทำหน้าที่เสมือนตัวประกันเพื่อป้องกันการกบฏ โครงสร้างทางสังคมก็ถูกตรึงให้แน่นหนาเช่นกัน ญี่ปุ่นในยุคนี้ถูกแบ่งออกเป็นสี่ชนชั้นหลัก คือซามูไรชาวนาช่างฝีมือและพ่อค้าโดยซามูไรอยู่สูงสุดในลำดับเพราะเป็นนักรบและข้าราชการของโชกุน ส่วนพ่อค้าอยู่ต่ำสุดแม้ในความเป็นจริงเมื่อการค้าภายในเฟื่องฟู พ่อค้าหลายคนกลับร่ำรวยเกินกว่าซามูไรเสียด้วยซ้ำ แต่ในทางสังคมพวกเขายังคงถูกมองว่าเป็นชนชั้นต่ำ ภายใต้ระเบียบที่เข้มงวดนี้ญี่ปุ่นค่อยๆกลายเป็นประเทศที่สงบไม่มีสงครามใหญ่ให้เห็นอีกหลายชั่วอายุคน ซามูไรซึ่งเคยคุ้นชินกับสนามรบ กลับต้องเปลี่ยนบทบาทมาเป็นข้าราชการ ผู้ดูแลการปกครองและพิธีการแทน ชาวนาในชนบททำหน้าที่ผลิตอาหารเลี้ยงทั้งประเทศ ขณะที่เมืองใหญ่เช่นเอโดะโอซากะและเกียวโตค่อยๆกลายเป็นศูนย์กลางของการค้าและวัฒนธรรม แต่ความสงบนี้แลกมาด้วยการควบคุมอย่างเข้มงวด รัฐบาลเฝ้าจับตามองความคิดความเชื่อและการเคลื่อนไหวของประชาชนเพื่อป้องกันสิ่งใดก็ตามที่อาจบ่อนทำลายอำนาจ เมื่อคริสตศาสนาถูกห้ามผู้คนถูกบังคับให้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อศาสนาพุทธ มีการตรวจสอบครอบครัวทีละบ้านให้ลงทะเบียนกับวัด และพิสูจน์ตนว่าไม่ใช่คริสตศาสนิกชน ตลอดสองศตวรรษครึ่งญี่ปุ่นภายใต้ระบบซะโกะกุจึงเป็นสังคมที่มั่นคง ปลอดจากภัยสงครามและเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่งอกงาม แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นสังคมที่ถูกปิดกั้นจากโลกกว้าง ผู้คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสสัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายนอก ขณะที่โลกกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ญี่ปุ่นกลับเลือกที่จะรักษาความเงียบสงบไว้ภายใต้ประตูที่ถูกปิดตาย เศรษฐกิจและวัฒนธรรมเบ่งบานภายใต้การปิดประเทศ แม้ประตูสู่โลกภายนอกจะปิดลงแต่ภายในประเทศกลับเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว เศรษฐกิจและวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในยุคซะโกะกุเบ่งบานขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน การไม่มีสงครามใหญ่ทำให้พลังงานของผู้คนหันไปสู่การผลิต การค้าและการสร้างสรรค์แทน หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจคือการเกษตรชาวนาเป็นชนชั้นที่ถูกยกย่องว่ามีบทบาทสำคัญที่สุด เพราะเป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงทั้งชาติ ข้าวกลายเป็นเสาหลักของระบบเศรษฐกิจ ไม่เพียงเพื่อบริโภคแต่ยังทำหน้าที่เป็นหน่วยวัดค่าความมั่งคั่งและการเก็บภาษี ไดเมียวแต่ละตระกูลถูกประเมินอำนาจตามจำนวนข้าวที่ดินแดนของตนผลิตได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมืองใหญ่ก็กลายเป็นศูนย์กลางใหม่ โดยเฉพาะเอโดะซึ่งเติบโตขึ้นจนเป็นหนึ่งในมหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลกในศตวรรษที่ สิบแปด ที่นั่นเต็มไปด้วยร้านค้าโรงละครโรงน้ำชาและย่านบันเทิงชาวเมืองแห่กันเข้ามาใช้ชีวิตทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ๆของชนชั้นเมืองที่แตกต่างจากชนบท พ่อค้าแม้จะถูกจัดอยู่ในลำดับต่ำสุดของสังคม แต่กลับเป็นผู้ได้ประโยชน์มากที่สุดจากความสงบ พวกเขาสร้างเครือข่ายการค้าควบคุมการกระจายสินค้าและสะสมความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เครือข่ายพ่อค้าในโอซากะและเกียวโตกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านการเงิน คอยปล่อยกู้แม้กระทั่งให้ตระกูลซามูไรที่กำลังขัดสน ในด้านวัฒนธรรมยุคนี้ถือเป็นยุคทองของศิลปะและความบันเทิง โรงละครคาบุกิกลายเป็นที่นิยมในหมู่ชาวเมือง นำเสนอเรื่องราวเข้มข้นทั้งโศกนาฏกรรมและความรักต้องห้าม ขณะเดียวกันหุ่นเชิดบุนระกุก็เฟื่องฟูนำเสนอวรรณกรรมที่ลึกซึ้งซึ่งสะท้อนชีวิตคนธรรมดา ศิลปะการพิมพ์ไม้หรืออุคิโยเอะก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงนี้ภาพพิมพ์สีที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวเมือง ทิวทัศน์ธรรมชาติและดารานักแสดงละครคาบุกิกลายเป็นของสะสมยอดนิยมราคาย่อมเยาและแพร่หลายจนในเวลาต่อมาอุคิโยเอะยังเดินทางไปสู่ยุโรปและสร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินตะวันตกอย่างแวนโกแอลมอเน อีกด้านหนึ่งของความเจริญคือวิชาการและความรู้แม้จะปิดประเทศแต่ญี่ปุ่นยังคงอนุญาตให้ศึกษาองค์ความรู้จากดัชซึ่งเรียกว่ารังนักกุหรือวิชาดัชผ่านการค้าขายที่เมืองนางาซากิความรู้ด้านแพทย์ดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ตะวันตกจึงค่อยๆซึมเข้าสู่สังคมญี่ปุ่นท่ามกลางกำแพงที่กั้นโลกภายนอก เศรษฐกิจและวัฒนธรรมในยุคซะโกกุจึงเป็นภาพสะท้อนที่แปลกประหลาดประตูประเทศปิดสนิทแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยชีวิตชีวาเมืองใหญ่เฟื่องฟูวรรณกรรมศิลปะและความบันเทิงงอกงามผู้คนที่ไม่เคยออกไปเห็นโลกภายนอกกลับสร้างโลกเล็กๆของตนเองขึ้นมาโลกที่อาจแคบแต่กลับมีความลึกซึ้งและเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย เงื่อนไขแห่งการเปิดรับญี่ปุ่นกับโลกภายนอกแม้จะประกาศปิดประเทศแต่ญี่ปุ่นในยุคซะโกกุไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงประตูที่ปิดแน่นหนานั้นยังคงมีช่องเล็กๆที่เปิดไว้สำหรับการติดต่อกับต่างชาติรัฐบาลโชกุนเข้าใจดีว่าการปิดกั้นทุกอย่างอาจนำไปสู่ความอ่อนแอจึงเลือกที่จะควบคุมการแลกเปลี่ยนแทนที่จะตัดขาดอย่างเด็ดขาด ช่องทางสำคัญที่สุดคือเกาะเดจิมะที่เมืองนางาซากิเกาะประดิษฐ์ขนาดเล็กที่ถูกสร้างขึ้นในอ่าวเพื่อใช้กับพ่อค้าชาวดัชดัชเป็นชาวยุโรปเพียงชาติเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ค้าขายกับญี่ปุ่นเพราะพวกเขาไม่ได้จริงจังกับการเผยแผ่ศาสนาเหมือนโปรตุเกสหรือสเปนสิ่งที่ดัชต้องการคือการค้าและโชกุนก็ต้องการสินค้าและความรู้จากโลกตะวันตกความสัมพันธ์นี้จึงดำเนินไปอย่างสมประโยชน์ จากเดจิมะความรู้ใหม่ๆไหลเข้าสู่ญี่ปุ่นอย่างช้าๆแพทย์ชาวญี่ปุ่นเริ่มศึกษากายวิภาคศาสตร์และศัลยกรรมจากตำราดัชทดลองแปลหนังสือแพทย์ภาษาดัชเป็นภาษาญี่ปุ่นความรู้เหล่านี้ถูกเรียกว่ารังนกุหรือวิชาดัชซึ่งกลายเป็นประตูบานเล็กที่พาญี่ปุ่นให้รู้จักวิทยาศาสตร์ตะวันตกดาราศาสตร์แพทยศาสตร์และเคมีค่อยๆซึมเข้ามาแม้จะถูกตรวจสอบและควบคุมแต่ก็เพียงพอให้ญี่ปุ่นไม่หลุดออกจากกระแสโลกเสียทีเดียว ไม่ใช่เพียงดัชเท่านั้นจีนก็เป็นชาติอีกกลุ่มที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาค้าขาย พ่อค้าจีนมีบทบาทสำคัญในการนำสินค้า เช่นผ้าไหมเครื่องลายครามและตำราเรียนมาสู่ญี่ปุ่นวัฒนธรรมจีนยังคงมีอิทธิพลลึกซึ้ง โดยเฉพาะด้านปรัชญาขงจื๊อที่ถูกใช้เป็นหลักการปกครองของโชกุน ในอีกด้านหนึ่งญี่ปุ่นเองก็ไม่หยุดที่จะสำรวจความรู้ของโลก แม้จะถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศ แต่ข่าวสารเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของโลกก็ยังเล็ดลอดเข้ามา นักปราชญ์และแพทย์ญี่ปุ่นบางกลุ่มพยายามบันทึก ศึกษาและถ่ายทอดวิชาการตะวันตกให้กว้างขึ้น แม้จะอยู่ในเงื่อนไขที่เข้มงวด ความสัมพันธ์กับโลกภายนอกในยุคนี้จึงเป็นภาพที่ย้อนแย้ง ญี่ปุ่นเหมือนบ้านที่ปิดประตูหน้าตายสนิท แต่ยังคงเปิดหน้าต่างเล็กๆไว้เพื่อหายใจประตูนั้นปิดเพื่อรักษาเสถียรภาพ แต่หน้าต่างเล็กๆที่เปิดไว้ก็ทำให้ญี่ปุ่นไม่ถูกตัดขาดจากความรู้ใหม่อย่างสิ้นเชิง และนั่นเองที่ทำให้เมื่อเวลามาถึง ญี่ปุ่นยังพอมีพื้นฐานที่จะรับมือกับโลกสมัยใหม่ได้ กองเรือดำและเสียงเคาะประตูโลกสมัยใหม่ กลางศตวรรษที่ สิบเก้า โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จักรวรรดินิยมตะวันตกขยายอำนาจไปทั่วเอเชีย อังกฤษยึดอินเดียและเปิดจีนด้วยสงครามฝิ่น ฝรั่งเศสก้าวเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังมองหาฐานที่มั่นในแปซิฟิก ญี่ปุ่นที่ยังคงหลับไหลอยู่ในความสงบแบบซะโกกุ กำลังจะถูกปลุกให้ตื่น ปีคอควายสอสาลา หนึ่งแปดห้าสาม เรือกลไฟสีดำทะมึนสี่ลำปรากฏขึ้นที่อ่าวเอโดะเรือเหล่านี้เป็นของสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของพลเรือจัตวาแมทธิวเพอร์รี่ แมทธิวเพอร์รี่ เสียงหวูดและควันดำจากปล่องเรือกลายเป็นภาพที่สะเทือนใจคนญี่ปุ่นในยุคนั้น จนถูกเรียกว่า กองเรือดำ คุโรฟูน เพอร์รี่ไม่ได้มาเพื่อเจรจาอย่างสุภาพ เขามาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์และพลังของโลกสมัยใหม่ เป้าหมายคือบังคับให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ สหรัฐต้องการท่าเรือเพื่อเติมเสบียงสำหรับเรือที่เดินทางไปค้าขายกับจีน ต้องการตลาดใหม่และต้องการทำสนธิสัญญาเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ รัฐบาลโชกุนในเวลานั้นเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนัก ญี่ปุ่นไม่มีเทคโนโลยีหรือกองทัพที่สามารถต่อกรกับอำนาจตะวันตกได้ ภาพเรือกลไฟที่ใหญ่โตและปืนใหญ่ที่ล้ำสมัยคือหลักฐานชัดเจนว่าความแตกต่างด้านพลังอำนาจนั้นมหาศาล โชกุนพยายามยื้อเวลายอมรับจดหมายจากประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ยังไม่ลงนามใดๆเพอร์รี่จึงล่าถอยไปชั่วคราวโดยสัญญาว่าจะกลับมาในปีถัดไป และเขาก็ทำตามสัญญาปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เพอร์รี่กลับมาพร้อมกองเรือใหญ่กว่าเดิม คราวนี้รัฐบาลโชกุนไม่อาจปฏิเสธได้อีก ญี่ปุ่นจึงจำใจลงนามในสนธิสัญญาคานางาวะ Treaty of Kanagawa ซึ่งเปิดท่าเรือบางแห่งให้กับสหรัฐอเมริกา และถือเป็นการปิดฉาก ซะโกกุ ที่ยืนยาวกว่า สองร้อย ปี การเปิดประเทศครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนการค้า แต่คือการกระแทกประตูที่ปิดตายให้เปิดออกโดยไม่มีทางย้อนกลับ ญี่ปุ่นได้เห็นความจริงว่าโลกภายนอกได้ก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมและจักรวรรดินิยมแล้ว หากยังคงปิดประเทศต่อไปก็คงหนีไม่พ้นชะตากรรมเดียวกับจีนที่พ่ายแพ้ในสงครามฝิ่น เสียงปืนใหญ่ของกองเรือดำจึงไม่ใช่เพียงการบังคับให้เปิดท่าเรือ แต่ยังเป็นเสียงนาฬิกาที่ปลุกญี่ปุ่นให้ตื่นจากความฝันอันยาวนานของยุคปิดประเทศ สู่ความท้าทายครั้งใหม่ที่กำลังรออยู่ แผ่นดินสั่นคลอนผลสะเทือนจากการเปิดประเทศ การลงนามในสนธิสัญญาคานางาวะในปีคอควายสอสาลาหนึ่งแปดห้าสี่มิได้เป็นเพียงการเปิดท่าเรือเล็กๆให้สหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่เป็นรอยร้าวที่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วในโครงสร้างของสังคมญี่ปุ่นที่ดำรงมั่นมานานกว่า สองร้อย ปี เมื่อข่าวการยอมจำนนต่อแรงกดดันของตะวันตกแพร่ไปทั่ว ความเชื่อมั่นในรัฐบาลโชกุนตระกูลโทกุงาวะเริ่มสั่นคลอน ขุนนางนักปราชญ์และประชาชนต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดโชกุนผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยปิดประตูประเทศได้อย่างแข็งแกร่ง จึงต้องยอมก้มหัวให้กับคนต่างชาติ ความรู้สึกต่อต้านต่างชาติ ซอนโนจอยยกย่องจักรพรรดิขับไล่คนต่างชาติ เริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่ซามูไรและปัญญาชน ในอีกด้านหนึ่งการเปิดประเทศนำมาซึ่งสินค้าจากตะวันตกที่หลั่งไหลเข้าสู่ญี่ปุ่น เงินตราแบบดั้งเดิมถูกเขย่าความมั่นคง เศรษฐกิจท้องถิ่นเผชิญแรงกดดันจากการค้าแบบใหม่ ราคาสินค้าภายในประเทศผันผวนชาวบ้านจำนวนมากเริ่มไม่พอใจกับสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ในเชิงวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้เผชิญหน้ากับโลกที่ก้าวล้ำกว่าตนอย่างชัดเจน ปืนใหญ่เรือกลไฟและอาวุธทันสมัยตอกย้ำว่าประเทศที่ปิดตัวเองมายาวนานนั้นล้าหลังเพียงใด เสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปและปรับตัวเริ่มดังขึ้น แต่ก็ขัดแย้งกับแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่ยังต้องการรักษาระเบียบแบบเดิม ความแตกแยกทางความคิดนี้ค่อยๆกลายเป็นความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างฝ่ายที่ต้องการฟื้นอำนาจของจักรพรรดิและขับไล่ต่างชาติกับฝ่ายที่ต้องการคงอำนาจของโชกุนและหาทางเจรจากับตะวันตกเพื่อรักษาสมดุล ความตึงเครียดปะทุเป็นการลอบสังหาร ความไม่สงบและการปะทะระหว่างกลุ่มซามูไรในหลายแคว้น ดังนั้นการเปิดประเทศที่เริ่มจากการลงนามในสนธิสัญญา กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโกลาหลครั้งใหญ่ภายในญี่ปุ่น มันไม่เพียงแต่เปิดประตูสู่โลกภายนอก แต่ยังเปิดประตูแห่งความขัดแย้งที่กำลังจะนำพาญี่ปุ่นเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ปิดฉากซะโกะกุเส้นทางสู่การปฏิวัติเมจิ หลังการลงนามในสนธิสัญญาคานางาวะ ญี่ปุ่นไม่อาจหวนกลับไปสู่ความสงบแบบเดิมได้อีก สนธิสัญญาใหม่ๆตามมาอย่างต่อเนื่องทั้งกับอังกฤษรัสเซียฝรั่งเศสล้วนเป็นสนธิสัญญาไม่เสมอภาคที่เอื้อประโยชน์ต่อชาติตะวันตกและจำกัดอำนาจอธิปไตยของญี่ปุ่น ยิ่งทำให้ความไม่พอใจในหมู่ชาวญี่ปุ่นปะทุรุนแรงขึ้น บรรดาซามูไรหนุ่มจากแคว้นต่างๆเช่นซาซึมะโจชูและทศเริ่มรวมพลังต่อต้านรัฐบาลโชกุน โดยอ้างอุดมการณ์โซโนโจอิ ยกย่องจักรพรรดิขับไล่ต่างชาติ พวกเขาเชื่อว่าการฟื้นอำนาจจักรพรรดิจะทำให้ญี่ปุ่นกลับมายืนหยัดได้ ขบวนการนี้ค่อยๆขยายตัวจนกลายเป็นกระแสที่กว้างใหญ่ ในเวลาเดียวกันความพ่ายแพ้ทางการเมืองและเศรษฐกิจทำให้รัฐบาลโชกุนอ่อนแอลงเรื่อยๆการที่ไม่อาจปกป้องประเทศจากอิทธิพลตะวันตก กลายเป็นข้อกล่าวหาสำคัญที่ทำลายความชอบธรรมของตระกูลโทกุงาวะ กระแสการปฏิรูปเริ่มต้นขึ้นทีละก้าว บางแคว้นเปิดรับเทคโนโลยีตะวันตกอย่างเต็มที่ สร้างกองทัพสมัยใหม่ศึกษาวิทยาการจากยุโรปและอเมริกา ในขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังคงพยายามรักษาระเบียบแบบเก่า ความขัดแย้งนี้ปะทุจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองขนาดเล็กหลายครั้ง ในที่สุดปีคอควายสอสาลาหนึ่งแปดหกแปดขบวนการฟื้นฟูจักรพรรดิก็ประสบความสำเร็จ จักรพรรดิเมจิเสด็จขึ้นครองราชย์และมีการประกาศการปฏิวัติเมจิ Meiji Restoration ซึ่งโอนอำนาจการปกครองกลับไปสู่สถาบันจักรพรรดิ ยุติการปกครองของโชกุนตระกูลโทกุงาวะที่ยืนยาวกว่า สองร้อยหกสิบ ปี การปฏิวัติครั้งนี้คือการปิดฉากยุคซะโกกุอย่างสิ้นเชิง ญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเกาะที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป หากแต่เริ่มต้นเส้นทางใหม่สู่การเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ เดินหน้าอุตสาหกรรมสร้างกองทัพและก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ ดังนั้นเรื่องราวของซะโกกุจึงไม่ใช่เพียงตำนานของประเทศที่ปิดตัวเองนานกว่า สองร้อย ปี แต่คือบทเรียนนะคะองค์การต่อสู้เพื่อรักษาเอกลักษณ์ และในที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงที่พาประเทศเข้าสู่โลกสมัยใหม่อย่างสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวของญี่ปุ่นในยุคซะโกกุ สองร้อย กว่าปีที่ประเทศเลือกปิดตัวเอง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยชีวิตวัฒนธรรมและบทเรียนสำคัญ โลกภายนอกอาจเข้ามาช้าแต่เมื่อก้าวสู่ยุคสมัยใหม่ญี่ปุ่นก็ใช้บทเรียนจากอดีตสร้างชาติที่เข้มแข็งและทันสมัย ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องต่อไปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ